วิธีการพ้นทุกข์เป็นหนทางเดียวเรียกว่าอริยะอัฏฐังคิกมรรคนี่นั่นเองคือกัมมะนิโรธคามินีปฏิปทาคืออะไรการลงมือกระทำในมรรคอริยสัจสี่เนี่ยเป็นองค์มรรคแห่งอริยบุคคลเพื่อให้เดินสู่ความสิ้นทุกข์โดยอาศัยมรรควิธีเรียกว่าอริยสัจสี่ ทุกข์คืออะไร รู้ให้ได้เหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์ต้นเหตุของมันคืออะไร การดับไปของความทุกข์เวลามันดับเห็นมาให้ทันว่ามันดับไปได้เพราะอะไร วิธีในการดับทุกข์เราเอาวิธีที่พระเจ้าสอนคือมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาลองไปดับมันดูซิว่ามันดับไปได้ยังไง ใช้วิธีหลักเกณฑ์หลักการอย่างที่อาจารย์อธิบายปฏิจจสมุปบาทเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่าหนทางในการพ้นทุกข์ต้องฝึกเป็นประจำซ้ำๆทุกวันจนเกิดความเคยชินนี่คือวิธีหรือหนทางเดียวเท่านั้นเป็นทางเดียวเป็นทางตรงเป็นทางเอกไม่มีทางอื่นคือทางมรรคแปด ศีลสมาธิปัญญาทางเดียวนี่คือทางพ้นทุกข์ ธรรมะคืออะไร ธรรมะคือหลักสัจจะความจริงย้อนกลับไปข้อที่หนึ่งที่อาจารย์ตอบคำถามที่ ถามเมื่อกี้นี้ธรรมะคืออะไรธรรมะคืออริยสัจสี่ ธรรมะคือทุกข์เหตุเกิดทุกข์การดับไปไม่เหลือความทุกข์วิธีการดับไปไม่เหลือความทุกข์นี้คือธรรมะ ธรรมะคือความจริงอันประเสริฐที่เกิดขึ้นกับทุกเราทุกคนในปัจจุบันการเกิดเรียกว่าธรรมะการแก่เรียกว่าธรรมะการเจ็บเรียกว่าธรรมะการตายเรียกว่าธรรมะ การพลัดพรากผิดหวังจากของเป็นที่รักก็เรียกว่าธรรมะทั้งหมดทั้งมวลเรียกว่าธรรมะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นหลักสัจจะความจริงเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานเรียกว่าธรรมะธรรมะแบ่งออกเป็นสองส่วนธรรมะที่เป็นฝ่ายสังฆธรรมกับธรรมะที่เป็นฝ่ายอสังขตธรรม สังขตธรรมคือโลกเราที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเวียนตายเวียนเกิดในระบบสังสารวัฏมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังเนี่ยเรียกว่าสังคตธรรม อสังคตะไม่มีไม่เป็นเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏเมื่อตั้งอยู่ไม่มีสภาวะอื่นๆใดเลยปรากฏเพราะไม่มีการเกิดย่อมไม่มีสิ่งใดตามมาได้นั่นเรียกว่าอสังคตะธรรมะจึงอยู่ฝ่ายสังคตะและอฝ่ายสังคตะเป็นธรรมะทั้งคู่แต่เราต้องเดินออกจากสังคตะก้าวเข้าสู่อสังคตะเดินออกจากฝั่งของความมีความเป็นตัวตนออกไปอยู่ในฝั่งที่ไม่มีไม่เป็นตัวตน เนี่ยเรียกว่าธรรมะ ประมาณนี้เนาะ